โอเคนะคุณผู้ชมผมก็จะมาโปรโมทช่อง YouTube ช่อง YouTube หนึ่งนะครับ ที่แบบแม่งสายเปย์เว้ย คือผมบอกว่าผมเอาแค่สิบบาทพอครับพี่ เออตรงไหนวะ ผมบอกเอาสิบบาทพอเคครับ เออผมบอกผมขอสิบบาทตอนแรกเขาเคนะ แล้วแม่งให้มาสิบตอนแรกตอนแรกเขาอยากให้ผมร้อยนึงบอกเอาสิบบาทพอ เออ บอกเอาสิบบาทพอแล้วนี่ แล้วผมบอกพอบอกอ่าผมให้เบอร์โทรไว้ไหม แล้วส่งมานี่ห้าสิบบาท กูงงเลย ขอสิบบาทให้ได้ห้าสิบ <laughs> ก็คุณผู้ชมก็ไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหาลิงก์ช่องเขาแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ช่องนี้ ช่องนี้ผมโปรโมทไปแล้ว เออ ช่อง ช่องนี้ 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 เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วคุณดูก็รีบไปกดติดตาม เพราะว่าเขาเป็นสายเปย์นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมรีบไปกดติดตามเพื่อว่าเขามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาจะแตกแจกตังค์คุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับช่องนี้ อุ้ย perfect ดีอยู่ครับคุณผู้ชม
นี้อีกพัน
ตำนานกลับมาแล้ว
เจ้าจงจดจำชื่อของข้า
ผมตั้งชื่อให้ตำนานกลับมาแล้ว
หลีเชียนต้าเชิน
เชสตึงนะคุณผู้ชมนะ ตึงตึงตึงอยู่ตึงอยู่ รหัสโดนแฮ็กเหมือนกูเปล่าวะ สงสัยรหัสจะโดนแฮ็กเหมือนผมนะคุณผู้ชม อุ้ยตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะ ตึงเอาเรื่อง อ้าวสองก็เอ้ยปิ้ง เออ เออ ช่องนี้นะคุณผู้ชมมากดติดตามกันด้วยนะครับ แต่ว่ากูจะกดติดตามได้วะไม่ได้นะ อันนี้ผมกดติดตามไม่ได้นะ เพราะมันอยู่ มันมันไม่อยู่ในช่อง YouTube นะ ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรนะคุณผู้ชม นี่ผมชอบคลิปลุงนี่ นี่ลุง คลิปลุง มีคลิปลุงเนี่ยคุณผู้ชม ก็ฝากมากดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับ เพราะว่าขี้เกียจครับ อืม ยังไงทุกคนก็ต้องกดติดตามช่องสายเปย์อยู่แล้วนะครับ เพราะสายเปย์เขาแจกอะครับ เดี๋ยวเขาแจกเพชรอะไรพวกนี้คุณผู้ชมก็รีบเข้ามากันนะครับคุณผู้ชม อ้าวเฮียกูกดออกทำไมล่ะ เออ อ่า คุณผู้ชมก็รีบ เอ้ย อันนี้งานกู เอาแล้วอันไหนวะ อันนี้เหรอ เออ คุณผู้ชมก็รีบมากดติดตามกันช่องเขาด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเขามีผู้ติดตามเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ เอาจริงๆผมไม่รู้มันไม่มีขึ้นอ่ะ เออ แต่ขอให้แบบผู้ติดตามให้เขาให้มากดติดตามช่องเขาเยอะนะครับ คลิปดีจริงๆนะครับคุณผู้ชม ดีกับทุกคลิปนะครับ ทำมากี่ปีแล้ววะ ถึงปีไหมคุณผู้ชม อยากรู้ อยากรู้ถึงปีไหม ทำมาสิบเดือน ผมทำมาปีหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมช่อง YouTube ทำมาปีหนึ่ง โอเคนะคุณผู้ชม มาฝากกดติดตามด้วยนะครับ เออ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปโปรโมทครั้งสัปดาห์นี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็จะไปโปรโมทอีกอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมนะ อาจจะไม่ได้โปรโมทไออาจจะไม่ได้โปรโมทอ่า อาจจะไปโปรโมทอาทิตย์หน้านะครับของคนอื่นนะครับ เออ หมด เออคลิปหน้านะคุณผู้ชม ลิ้นกูพันว่ะคุณผู้ชม ก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้เว็บเว็บนี้เลยนะครับ เอ้ยใต้ใต้คลิปเลยนะครับ ไปกดติดตามกันด้วยครับ บ๊ายบาย